สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับน้องภณ ณวัสน์นะคะ ที่ได้รางวัลนักแสดงชายนะคะ ขวัญใจ Thailand Headlines ManGu นะคะ จากละครเรื่องพราวมุกนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมนะคะ ความรู้สึกของน้องพลพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมภณ ณวัสน์นะครับสำหรับรางวัลที่พลได้นะครับ รางวัลนักแสดงขวัญใจ Thailand Headlines ManGu จากเรื่องพราวมุกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางสยามซีรีส์อวอร์ดมากๆนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับพลนะครับ แล้วพลก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานเรื่องพราวมุกทุกๆคนนะครับที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เต็มที่กับผลงานมากๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนคอย support พลมาโดยตลอดนะครับผมเชื่อว่ารางวัลนี้นะครับจะทำให้พลเนี่ยมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ผลิตผลงานดีๆออกไปอีกแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ